อ่ะประเด็นทางการเมืองนะฮะคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ก็จะเห็นนะครับ กลุ่มที่เขานัดหมายกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะบุกไปที่ปปช
ค่ะ
นะฮะไปให้กำลังใจปปชเนี่ยนะครับตรวจสอบจัดการประเด็นเรื่องของการให้คุณทักษิณไปพักรักษาที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบหรือไม่ก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะฮะและรวมถึงกลุ่มคปท
ค่ะ
นำโดยคุณพิชิตชัยมงคลก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับก็ไปให้กำลังใจปปช
อืม
เนี่ยนะครับชั้นสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันแต่ปรากฏวันนี้กลุ่มคปทนำโดยคุณพิชิตไปอีกที่หนึ่งฮะ
ค่ะ
คราวนี้วันนี้ไปกกตต่อเลยแต่คราวนี้คุณพิชิตบอกว่าที่มากกตเนี่ยไปร้องเรียนเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการที่ก่อนหน้านี้คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับไปปราศัยนะฮะช่วยทางด้านของเอ่อ
อืม
น้องชายของคุณเกรียงกันตินัน
อ๋อ ที่อุบล ค่ะ
คุณการกันตินัน
ค่ะ
หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจอุบลแล้วมีบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับ เหมือนกับปราศัยบนเวทีนะครับแล้วก็มีการบอกว่าตัวเองกลับมาแล้วกลับมาถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท อันนี้มันจะผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่ากฎหมายเลือกตั้งเขาระบุเอาไว้นะบอกว่าห้ามไปพาดพิงสถาบัน
ค่ะ
โดยวันนี้ฮะทำให้กลุ่มคปทหรือว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนำโดยคุณพิชิตชัยมงคล พร้อมกับทั้งกลุ่มกองทัพธรรมกปทและสปปส วันนี้ก็รวมตัวกันอีกครั้งแต่คราวนี้ไปยื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะครับ ประเด็นนี้บอกว่าก็คือการที่คุณทักษิณชินวัตรก่อนหน้านี้ลงพื้นที่อุบลราชธานีไปช่วยหาเสียงนายกอบจนะฮะในนามพรรคเพื่อไทยให้กับคุณการกันตินันช่วงหนึ่งคุณทักษิณพูดบอกว่าผมมาอุบล เพราะทิ้งนายเกรียงไม่ได้เพราะนายเกรียงก็ไม่เคยทิ้งผมความสุขที่หายไปต้องเอากลับคืนมาใหม่ ผมไปอยู่สิบเจ็ดปีพี่น้องถูกขโมยความสุขไปหมดเพราะผมไปอยู่ต่างประเทศ วันนี้กลับมาแล้วกลับมาอยู่กับพี่น้องประชาชนกลับมาถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทและวันนี้เราต้องมาทำงานให้บ้านเมืองให้ทุกคนได้มีความสุข อันนี้คือประโยคที่คุณทักษิณพูด
ค่ะ
คุณพิชิตบอกว่านี่แหละประโยคที่คุณทักษิณพูดออกมาเนี่ย อาจจะทำให้คนเข้าใจได้ว่านายทักษิณและพรรคเพื่อไทย ทำงาน ด้วยเหตุว่า มีการถวายงานรับใช้เบื้องยุคลบาทด้วย
อืม
แล้วพอไปดูระเบียบการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นของกกตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง นี่เขาระบุไว้ชัดเจนบอกว่าในการหาเสียงห้ามไปพาดพิงหรือกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นสิ่งที่คุณทักษิณพูดออกมาแบบนี้อาจจะทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนในประเด็นดังกล่าวได้จึงขอให้กกตตรวจสอบไต่สวนวินิจฉัยฮะแล้วถ้าหากพบว่ามีความผิดจริงเนี่ยถึงขั้นอาจนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยได้เลยครับ
การพาดพิงหรือกล่าวถึงสถาบันไปในทางที่ ตัวเองเหมือนเป็นผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท ทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนได้นะครับก็เป็นเหตุแห่งการเข้าใจผิดในการนำมาสู่การเหตุจูงใจในการเลือกนะครับผมคิดว่าดังนั้นเนี่ย เพื่อให้เกิดความกระจ่างตอนนี้พวกเราก็เลยมายื่นเรื่องให้กกต.ไต่สวนและวินิจฉัย นะครับซึ่งก็จะต้องเกี่ยวพันถ้าหากมีความผิดจริง การลงเลือกตั้งของ นายกอบจครั้งนี้ลงในนามพรรคเพื่อไทย แล้วคุณทักษิณมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงในนามพรรคเพื่อไทยก็ต้องวินิจฉัยกันต่อไปว่าถ้าหากการปราศัยของคุณทักษิณปราศัยผิดพรบเลือกตั้งข้อยี่สิบสองแล้วจะนำมาสู่การร้องยุบพรรคได้หรือไม่
อ่ะอันนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติม
โอ้โห ถอดคำพูดมาเลยไปนั่งฟังแล้วก็บอกช่วงนี้แหละที่นำมาร้องกกต.ค่ะ
อ่า ได้ยินพอดีก็เลยมาร้องให้กกต.ตรวจสอบประเด็นนี้ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้มีการส่งออกมาจากกกต.แล้วก็คือหนังสือเชิญนายก
ค่ะ
แพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับไปให้ข้อมูลไปชี้แจงกับกกต.หน่อยเพราะว่ามันมีคำร้องเข้ามาใช่ไหมเรื่องของการที่คุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยแล้วตอนนี้อยู่ในชั้นกกต.
อืม ค่ะ
กกต.ส่งหนังสือไปให้คุณอุ๊งอิ๊งแล้วนะครับคุณอุ๊งอิ๊งบอกอ๋อทราบทราบแล้ว
ทราบค่ะ
อ่าทราบหนังสือแล้วคำถามคือจะไปเองหรือเปล่า
อืม
หรือจะส่งตัวแทนไปหรือยังไงใช้วิธีการไหนไปชี้แจง วันนี้คุณชูศักดิ์ ศิรินิลนะฮะในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวนะครับยืนยันว่าเรื่องนี้นายกไม่จำเป็นต้องไปฮะ ไม่ต้องไปด้วยตัวเองก็ได้นะฮะที่ผ่านมาก็ใช้วิธีการแบบนี้มาตลอดก็คือนายกมอบหมายคุณชูศักดิ์ในฐานะฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปชี้แจงแทนนะครับ แล้วท้ายที่สุดจริงๆก็คงไม่ต้องไปทำหนังสือไปยังได้เลย
ทำตลอด
เออคุณชูศักดิ์บอก
เพราะ ไม่ใช่ครั้งแรก
เออไม่ใช่ครั้งแรกก็หลายๆครั้งก็เป็นแบบนี้หลายๆประเด็นก็เป็นแบบนี้ก็คืออ่ะกกต.อยากได้ข้อมูลใช่ไหมพรรคเพื่อไทยก็ทำหนังสือเอกสารทำหนังสืออะไรก็ชี้แจงกลับไปไม่ต้องไปด้วยตัวเอง
ค่ะ
เมื่อถามว่า แต่ถ้าหากคุณแพทองธารไปด้วยตัวเองในฐานะหัวหน้าพรรคมันจะดีกว่าไหม คุณชูศักดิ์บอกว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอ่ะ ส่วนใหญ่กรณีแบบนี้เนี่ยอ่ะ หัวหน้าก็อาจจะมอบหมายตัวเองไปหรือทำคำชี้แจงส่งไป
เก้าสิบวันค่ะแต่ว่าเป็นหัวหน้าพรรคมาประมาณ
แล้วมันไม่ใช่การครอบงำ
สี่ร้อยกว่าวันนะคะ
ประเด็นที่มีการพูดถึงมันไม่ใช่การครอบงำแน่นอนแล้วก็เอาพยานหลักฐานแนบกลับไปให้เท่านั้นเอง
ก็คือหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นก็มีความผูกพันกับพรรคอย่างมากนะคะ แล้วก็
ซึ่งตนก็เห็นหนังสือจากกกตมาแล้วเมื่อวานนี้แหละก็มาถึงแล้วแหละเห็นแล้ว
คิดว่าหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมา ตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
เรื่องเก่าทั้งนั้น
ก็เห็นแล้วว่า
ท้ายที่สุดกกตก็ใช้วิธีรวบรวมมามันก็มีสี่เรื่องห้าเรื่อง
มีสส หลาย ๆท่านนะคะที่ พัฒนาตัวเองขึ้นมากทำให้อยู่ในสายตา
ก็เดี๋ยวเนี่ย ตอบชี้แจงไปทีเดียวนะฮะส่วนคำร้องต่างๆที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกไป ก่อนหน้านี้ ถามคุณชูศักดิ์ว่าเคยเกริ่นออกมาแล้วใช่ไหมว่าจะมีการฟ้องกลับ
ค่ะ
ฟ้องกลับบรรดาเหล่านักร้อง
นี่
นี่อันนี้เป็นตัวอย่าง
โอ้โห เรา เรารวมฮิตมาให้เลยนะ
เป็นตัวอย่างว่าเออหลายคำร้องเนี่ยโดนตีตกโดนตีตกโดนตีตกตอนนั้นคุณชูศักดิ์ก็หึ่มๆเลยบอกเดี๋ยวกำลังดูอยู่จะฟ้องกลับบรรดานักร้อง
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะได้แบบว่ารู้ซึ้งบ้างคราวนี้ก็เลยมาทวงถามว่ายังจะฟ้องอยู่ไหมคุณชูศักดิ์บอกเลยหลังปีใหม่
อืม โอ้
รอนะฮะรอดูเลยเดี๋ยวคงได้ยินข่าว แล้วก็ขำ
ค่ะ
ลองฟังฮะ
ตรงนี้มีความคืบหน้าไหมครับ
เขาก็ทำอยู่ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงได้ยินข่าวมั้ง
อืม
ว่าความคืบหน้าถึงไหนครับการรวบรวมเนี่ยครับเห็นวันนั้นคุณทักษิณก็บอกว่าเหมือนจะเป็นการแบบไล่เช็คบิลหรือเปล่า
เช็คบิลนะครับ
ก็คือที่ที่ฝ่ายกฎหมายทำอยู่ก็มีมีที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญยกยกคำร้องนั่นแหละ
อืม หลัง
อีกหน่อยก็คงได้ยินข่าว
หลังปีใหม่นี่มาเลยไหมครับ
คงได้ยินข่าวได้ยินข่าว
มี ประมาณกี่รายครับบุคคลครับที่จะเล็งๆไว้
เรายังตอบไม่ได้มันตอบไม่ได้เอาเอาให้มันถึงเวลานั้นก็รู้เองอ่ะนะ
ยังไม่ขอระบุว่า จะฟ้องใครกลับ
เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ยินข่าวหลังปีใหม่
เป็นเซอร์ไพรส์ ค่ะ เออ หัวเราะด้วยนะ
<laughs> ครับ